มาอีกแล้วครับพี่ออกรถ10 บาทไม่มีจ่ายเพิ่มวันรถให้คืนอีก100,000นะครับทองอีก1เส้นนี่ครับพี่เป็นไงครับทอง1เส้นได้จริงๆเลยรถ7ที่นั่งออกใหม่เป็นล้านแต่ถามว่าถ้ามีเงิน600,000ทำยังไงนี่นะพี่มากับผมครับไม่ต้องถือเงินมา400,000ไม่ต้องผ่อน20,000ครับคันนี้นี่ครับ10 บาทออกรถจบเลยไม่มีจ่ายเพิ่มงวดอยู่ที่หมื่นนิดๆถามจริงทำไมคันที่2ถึงตัดสินใจซื้อมือสอง
วัน
ไลฟ์สดก็เลยมาดูรถก็เลยถูกใจแล้วก็จองเลย
เจสลา
พี่ว่าคิดว่าต้องดาวมาเท่าไหร่ เคยไปดูข้อมูลไหมถ้ารถ7ที่นั่งไซส์ใหญ่
ถ้า ประมาณ2-3 แสนนี่แหละครับ
อ่ะผ่อนเท่าไหร่
เป็นหมื่น
ใช่ไหม
ครับผม
20,000อ่ะถ้ารุ่นพวกนี้แล้วคันนี้พี่ดาวเท่าไหร่ครับ
ครับ อันนี้ก็
ดาว10 บาท
ดาว10 บาท
นะ
ดาว10 บาท
จบเลยไม่มีจ่ายเพิ่มแล้วผ่อนเท่าไหร่ครับพี่คันนี้
ผ่อน10,000
ในรถไซส์ใหญ่ไปขี่แล้วมีซันรูฟด้วยคุ้มไหมพี่
ครับผม คุ้มครับผม
คุ้มมาก
ก็ถูกใจสุดยอด
แล้วตั้งแต่ในไลฟ์อ่ะผมบอกว่า รถตัวนี้คุ้มสุดละนะจริงๆโหโชคดีมากแล้วเป็นไงพี่ออกยากไหม
ใช่ ไม่ง่ายๆ
ใช่ไหมนานไหมกว่าจะผ่านของพี่หลังจากเอกสารครบไปตรวจแล้ว
ออกง่ายๆวันเดียว
รู้เรื่องเลยคนค้ำล่ะคนค้ำ
รู้เรื่องเลย คนค้ำไม่มี
ไม่มีตามที่คุยไหมครับ
ครับผม
เหมือนที่บอกนะออกรถกับผมอ่ะ บัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำตามโฆษณาทุกอย่างเลยพี่
ครับผม
อ่ะ
สุดยอด
เนี่ยเสน่ห์รถมือสองเราให้ดูเดี๋ยวบางคนบอกว่าเฮ้ยรถราคาถูกลงรถมีปัญหาหรือเปล่าก็การันตีออกสื่อนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กับไม้ยางใหม่นะผมย้ำก่อนไม่ได้เปลี่ยนยางกระโหลกกระลายลูกค้านะครับรถเก่ายางใหม่สภาพป้ายแดงอยู่แล้วนะระบบขับเคลื่อน4ล้อครับนี่ เบาะหนังไฟฟ้าออปชั่นจัดเต็มหมดนี้ 600,000 อยากได้งี้มาหาป๊อปสามเหลี่ยมออโต้เอาเงื่อนไขนี้ให้อีกสัก10 คนแล้วกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาคิดอะไรแบบคอมเมนต์เลข10หรือ ถ่ายเซลฟี่คู่แบงค์10แค่นั้นเองนะครับเงื่อนไขทั้งหมดนี้ถ้าเครดิตดีได้แน่นอนแล้วโทรมาที่เบอร์
0886262824 ครับ
แบงค์10แลกแสนได้จริงที่สามเหลี่ยมออโต้ครับผม
ได้ทองค่ะอ่า
ได้ทอง